โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก็ เอ้ยกูจะเอาไมค์จ่อปากไว้เนี่ยเออก็อยู่กับผมนะครับ ACE Channel นะครับผม เออเชียว ACE Channel นะครับผมเมื่อกี้ไมค์หลุดไมค์หลุดไมค์หลุดเออ ก็วันนี้จะไม่ไม่ใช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 ่ วันนี้ผมไม่ได้จะมา แก้แลคfree fire แบบใน Hex Editor นะทุกคน ผมมาแก้แลคfree fire ในแอปใหม่นะครับผม เป็นแอปที่มาใหม่นะเนี่ยแอปเนี่ย นี่ทุกคน แต่ก็จะมีโฆษณาอยู่นะโฆษณาอะไรพวกนี้ก็มีอยู่ แต่ก็ไม่มากจนเกินไปนะทุกคนเราก็กอได้ข้ามได้กดเข้าไป free fire อย่างเงี้ยก็จะมีโฆษณาบางตอนบางอันนี้นะทุกคนก็เราก็รอได้แหละมันแป๊บเดียวทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวผม นี่เนาะเดี๋ยวผมเข้าชื่อให้ดูก่อน เอ่อมันเนี่ยนะทุกคนมันชื่อแบบนี้นะ G F G F X ทู for Free Fire นะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราก็เข้ามานะ มันจะเจอหน้าต่างแบบนี้เนาะให้เราปรับ resolution นะผม แล้วก็ปรับ เก้าร้อยหกสิบคูณห้าร้อยสี่สิบ ก็ นี่มันบอกว่า for low low phone ก็คือ low end phone ก็คือสำหรับมือถือที่กากนะครับผม อ่ะ แล้วก็เราก็ปรับ อ่า นี่สไตล์ก็ so smooth นะทุกคน แล้วก็ เอฟ พี เอส แล้วก็ปรับ Extreme ไปเลยนะทุกคน เห็นไหมอันล่างสุดเนี่ย Extreme หกสิบ fps นะครับผม เราต้องการความเร็วแล้วก็ต้องเปิด หกสิบ fps แล้วก็อันนี้ก็คลาสสิกเนาะ Shadow แล้วก็ปรับตรงนี้นะทุกคน Disable นะทุกคน เพื่อไม่ต้องมีเงาไง ทุกคนเข้าใจไหม มันจะได้ไม่มีเงาไง แล้วก็ ก็จะเอาเรื่องมึงจะเอาเงามาทำไมวะเนาะ เออ ทุกคนนะ อ่ะ กด run game นะทุกคนปึ๊บ นี่เข้าเกมเลย อ่า มาดี กดเข้าเกมก่อน ถ้าใครอยากให้ผมไปหาไอตัวไฟล์แก้แลคมาก็ได้นะทุกคน ผมก็จะไปหาไอตัวที่มันไม่โดนแบนมาให้เนาะ ถ้าทุกคนต้องการนะ ก็บอกผมได้ผมทำได้ทุกอย่างเพื่อคนดูนะ เดี๋ยวผมก็มีคนบอกให้ผมทำอันนี้ด้วยเนาะอะไรเล่น free fire ในคอมให้ดูว่า มันเลื่อนจริงหรือไม่เลื่อนจริงนะทุกคน เดี๋ยวกากบาทแป๊บนึง เดี๋ยวผมก็จะทำให้นะครับผม โอเค รับของก่อน ผมไม่ได้เข้ามานานละ อ่า เนี่ยเปิดขั้นสูงอะไรพวกนี้ก็ปรับตามนี้ของผมมันเปิดได้อยู่แล้วไง ทุกคนก็ลองไปทำดูนะ เผื่อ มันทำได้นะ ผมก็ มันก็ทำได้แหละ เออ แต่มันอาจจะแบบว่าเปิด 60fps ไม่ได้ แต่ว่ามันลด resolution อะไรพวกนี้ได้นะทุกคน อ่า เห็นไหม อ่า โอเค เราลองเข้า เออ แรงเลยแล้วกัน มาดิ สี่ วี สี่ แรงนะทุกคน นี่ ก็ลองไปทำดูนะทุกคน มันเป็นแอปใหม่นะ แอปน้องใหม่มาใหม่เลย รู้สึกว่ายอดวิวของผมแม่งจะตกตกไปว่ะ ไอ้สาม สามแอป ไอ้สามคลิปนั่นนะแอป แอปอะไรนะ ฟ็อกอะไรสักอย่างอะ แม่งยอดวิวเป็นหมื่น คลิป คลิปล่าสุดร้อยสามร้อยกว่าทุกคน คลิปล่าสุด
โอ้โอ้กระตุกละกูกระตุกละ
ร้อย สามร้อยกว่าทุก สามร้อยกว่าเองทุกคน ผมนี่ใจอ่อนมากเลย กระตุกเพราะว่ามันเครื่องร้อนแล้วตอนนี้ทุกคน เครื่องร้อนละ เครื่องร้อนนี่คือพร้อมบวกนะทุกคน มาดิ มาดิ โอ้โห แม่งเพื่อนเราแม่งซ่าเว้ย โอ้ไม่ไม่ดาวสักทีเฮ้ย โหตายเลยทุกคน เดี๋ยวเวลาผมเล่นผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะทุกคน ไอ้ไอ้นี่ไม่มี skin ปืนนี่หว่า ผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะ คือต้องใช้สมาธินะทุกคน มันเป็น rank ด้วย เออ เดี๋ยวจะใส่เพลงประกอบไปแล้วกันเพื่อความสนุกนะทุกคน โอ้โอ้ตายตายมึงตาย เอาตาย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 วงตายตายวงตาย <laughs> โอ้ยมันเล่นเป็นกันปะเนี่ย ไอ้ชาร์จแม่งมัวแต่เล่นอะไรไม่รู้ ไอ้นั่นผมว่ามันยิงมันน่ายิงมันน่าจะใกล้ตายนะ ไม่ตายเฮ้ย มันไม่ตายได้ยังไงอะ ซื้อวอลด้วยหนึ่งลูก เอ โอ้อันนี้ไม่มี skin อะไรเลย ไปไปทุกคน คลิปของต่อไปของผมน่าจะเป็นสอนแก้แลคใน Hex Editor อีกนะผมก็เป็นแบบใหม่เลยนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเล่น เอ่อ Free Fire ในคอมให้ดูนะ ใน Phoenix โอ เอส บางคนก็ยอดวิวถึงจะไม่เยอะแต่ผมก็ทำให้นะ ถึงยอดวิวจะไม่เยอะแต่ผมก็ทำให้นะทุกคน มันหายไปไหนหมดวะ เพื่อนเราโดนยิงเฮ้ย ผมว่าผมขึ้นบนดีกว่า ไม่ขอพูดมากทุกคนตึงตึง เจอแล้ว เว้ย บักสัตว์นี่ ตอดเลือดไปก่อน เออขอไม่ลูกซองก่อนทุกคน มึงมานี่ ขอสะสบก่อน ขอสะสบก่อน เฮ้ย อย่าแย่งของดิเฮ้ย เพื่อน โอ้ กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เฮ้ย ได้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 อยู่ เออ มาดิ สกินบอกลั่นสอง ก็ได้อยู่นะ อุ้ย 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 ขาเก้าแปดปะเนี่ย ขาเก้าแปดปะเนี่ย ตาย เอาขาเก้าแปดมา โอ้ย ทุกคนแม่งตึงว่ะเฮ้ย แต่ก็ลื่นนะ ผมว่ามันลื่นอยู่นะ ลื่นเลยแหละ เมื่อกี้มันมีวาร์ปแค่เครื่องผมร้อนเฉย เออ มันไม่จำเป็นเลยนะ มันชาร์จไม่ได้ อุ้ย ไม่ได้ซื้อก่อนเลยทุกคน ไม่เป็นไรแหละ นี่ทุกคน ก็ประมาณนี้ก็ลื่นนะ ตอนนี้ผมว่าประมาณ เครื่องผม ก็ไม่ได้แหลกอะไรนะ ไม่มีแหลกเลยแหละ เอ้ย ลื่นอยู่ ไม่มีใครวิ่งมาเลยเหรอ โอ้เล่นดักอย่างเดียวเลย โอ้ ตายหาแล้วกูตายหาละ โอ้ เผลอกดสองนัดเลย ไม่เท่เลย โอ้ มีวาร์ปแล้วทุกคน ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน ฮึบ เก็บศพ เก็บศพ โอ้ ไม่ได้ยิงเลยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอศพเฮ้ย ขอศพ ตึงจังเฮ้ย มันก็จะมีวาร์ปก็คือเครื่องผมมันร้อนนะทุกคนก็มันจะเป็นวาร์ปเองแหละ ถ้าเครื่องร้อนก็วาร์ป สวย นี่ อืม ทอมสันเหรอ ทอมสันดีกว่าทุกคน ดึงหัวง่ายกว่านะ โอเค มึงไม่โดดขึ้นไปวะเฮ้ย อ่า โอเคทุกคน เอาแล้วลูกซองเราขึ้นมาทำไมเนี่ย ปะโถเพื่อนเรา โอ้หลังคานี้อยู่ยาก โอ้โห นู่นเลยยิงไม่ได้เลย อุ้ยผมโดนยิงโดนยิงหัวด้วย พันยาก่อน ผมไม่มีผมไม่มีอัดโลก็ทุกคนคือผมไม่ได้เติมเงินไง โดดโดดแม่ง มึงไม่โดดคือบนนั้นชาร์จเองก็ได้เว้ย ตรงตึกนี้น่าจะยิงได้อยู่นี่ไงเจอละ โอ้ยเข้าหัวไม่เดียว โอ้ยเพื่อน เอ้ตึงเว้ยตึงเว้ย ไม่ได้ยินเสียงเท้าอ่ะ ช่วยเพื่อนก่อน มึงจะยิงทำไมวะกูเองเฮ้ยเพื่อน วิวิวิ เอ้าตายเฉย ไม่ได้เก่งนะทุกคนแต่ก็สอนทุกคนได้ไง ไม่ได้เก่งแต่สอนทุกคนได้ ซื้อหมวกใหม่ ระเบิดมาหน่อยนะ เฮ้ยตอนนี้ต้องเอาหน่อยทุกคน ไป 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 ไปเลยบัตเตอร์ไฟวิ่งตัวแรกทุกคน ตึงผมไม่ <laughs> ผมผมไม่ค่อยจะพูดนะคือ แม่งไม่ มันเป็นแรงไง ผมก็ไม่อยากแรงลงนะทุกคน โอ้โห ขาเอ้ยเอดับ ดาวแล้วเพื่อนกู เอดับ ทำให้ ไอ้หนึ่งตัว ในกูดังหรือเปล่า ไม่เห็นเจอเลย เอาไล่ยิงกันละจบ เสียชีวิต อ่ะก็ประมาณนี้ทุกคนก็คือมันเรื่องก็แค่นี้ก็จบนะทุกคน ก็ ลองไปทำดูนะคนผมว่ามันลื่นนะไอตัวใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่แอปที่มันออกมาใหม่ๆมันจะลื่นนะทุกคน แล้วก็รีบๆใช้กันนะ แต่ถ้าใครอยากให้ผม หาไฟล์แก้แลคให้ก็บอกได้ทุกคนคือผมมีช่องทางในการ ทำไฟล์แก้แลคอยู่แหละเออ หาไฟล์แก้แลคมาให้ได้ด้วยแบบไม่โดนแบนก็ได้นะคนอ่ะออกเกมก่อนแล้วกัน ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ ไม่มีอะไรมาก นี่นะครับ แอปนี้นะ ผมไม่ต้องทิ้งลิงก์ก็ได้มั่งโหลดใน Play Store นะทุกคน จี เอฟ เอ็กซ์ จี เอฟ เอ็กซ์ ทู for free fire นะทุกคน กดเข้าไปเดี๋ยวก็เจอเองนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม คือวันนี้พูดไม่ค่อยมากก็เจ็บคอด้วยนะก็เจ็บคอ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย